I'm I'm invited into to y o to u t o o What's my name? You you name um Venus. I'm so sorry. I'm getting to to y o u t o o I'm too so much. <laughs> What? So you so you a d d m e t h a t your name is Ta ah, right? Huh? Um uh, um uh, um. I'm f Phi I'm f Phi. Oh okay you're f Phi I know. แต่ว่าอะไรอ่ะ say บ้านนอก What? Do you love music? โอ้ยอะไอรินเซนอืมอ๋อเดย์แอสกูดเวลี่กูดมาเดินแน่นหรอแฟมเปิดวันไหนอ่ะใช่ป่ะตั้งใเปิดวันนี้หรือเว้ยเฮ้ยเกเรมากทำไมทำแบบนี้อาเธอร์อาเธอร์เกเรมากแอมโซ่โซ่ดิแอมโซ่โซ่อยู่อยู่อยู่ดอนท็อก I think don't no you at sorry feel all แต่ว่าอะไรอ่ะแค่พูดภาษาอังกฤษยังใครไม่พูดคุณอันนา feeling sorry for him ตาโอริโอเต้าโอริโอไม่แปลว่าอะไรแปลว่าอะไรอ่ะทำไมเราดื้อแบบนี้ฮาร้า I'm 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 so sorry No you are not I'm so sorry. I'm so sorry. You are not sorry. Pa, Oni-o. I'm so sorry. tăng em... nobodyตั้งใจ. <laughs> no. <laughs> no. <laughs> I'm so sorry. You are not sorry at all. Right? You want to kill him, right? แปลว่าอะไรคะอืม my name is อืมเดว NTR I I I know your name your name is Tao o n น o right we have talk e d before แปลว่าอะไรวะ M five thank you thank you M five M M thank y o u t o o I'm invited into to you too. What's my name? What's what's my name? My name is. Um, no, I mean my name, not your. Oh, not yours. You your name, um, Venus. Right. Ah. Nice. Whoa. Oh. I'm so sorry. I'm getting to to you too i I'm too so much. <laughs> <laughs> what too so much? What? แปลว่าเฮียเลยมะที่กูพูดไปเนี่ยเอ่อเออเกนเอเกนเอเกนพีสภาษาไทยยังติดติดขัดขัดไปอังกฤษละละห้าสิบห้านเขาบอกให้ช่วยกูก่อนจะทิ้งกูไว้ข้างหลังนี่หน่อยโอ้โอเค I'm so sorry Sorry โอเ h You should take him to the hospital. รถรคาทุคนขึค Okay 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 and go to hospital. Go check เพน check ต่อไป And you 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 have you have a ่ะอ่ะค่ครับ Yeah I do. พีรีพีรีเก็บรถเลยพี่มาที่มาที่เอ้า Wow. ขวางไม่ได้เว้ยตกลงยังไงอะ มม่แยยกเดีวโซคูโซคูโซคูเสร็จแล้วจัดแล้วเลยที่จะเซสาคู No โซคูแอมมันแอมโซคิวเฮ้ยโซโซโซคริวคริว What เอ้ยคริวอะ C R E เดี๋ยวม so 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 ันอยู่อะมันแปลว่าเทพอะวะใช่ป่ะ Are you out of your mind or something? again please Are you out of your mind อืม um, I I don't know ไปมันแปลว่าอะไรวะอืมให้เราอืมอืมอยู่ help my my ไม่ใช่หมอครับโอเค I'm so sorry ฟังเลยครับที่ผ่านแล้วปกติพูดภาษาเขาืนนแต่พอเจอฝรั่งแท้กูไปไม่เป็นเลววยว่ะค่อยๆคำค่อยๆ <c oughs> ไปค่อยๆไปเว้ยอ่ะเธอโอ้ตังคิวทูทูยูไนฟ์เฟรมี่ตังคิวไนเฟรมี่วะนอนคายไนเฟรมี่อ่ะสุขภาพดีอ่ะวันวันฮันเด็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีครับแต่แอมโนมันนี่นะอาเกนพีซเซเกนอาเกน I'm going to w t h a n k you thank you แอมฟเขาบอกว่าฝากดูแลลูกเขาด้วยโอเคแอมฟแอมฟ thank you ยอไนนะ thank you very much ครับโอเคโอเคมีกันล้บ้า Can you guys go back to the land by yourself? Oh อืแปลว่าอะไรวะอําไอไอยังไงโอ้ I'm w a l k w a l k walking street walking street to a m s t e r d a m d Okay so you guys gonna walk there right What <laughs> เขาบอกหนูเทงได้จะเดินไหมแคทวอล์กเขาจะพาไปเดินโอ้ oh. ใช่ <'m> จะพาไปเดินแคดวอลโอ้ไอไอไอวอนไอวอนไอวอนตาวอท so you so you a d d m e that your name is ta right ฮะตาอันนี้โอ้อืมอํา อ่ะม um, uh ันเอ็มไฟเอ็มไฟโอเคเอ็มไฟไอโน่ได้เป็นไรเฮ้ยมันแปลว่าเฮียเลยวะมันแปลว่าอะไรอ่ะ อะไรอ่ะอ้า้าอะไรอ่ะวอทอะไรอ่ะอ่าะไรวอทนันลีเจ๊แม่เข้าแล้วนงไปดวย t talk You don't ด a y you l e music เฮ้ยเขาถามว่าชอบฟังเพลงไหมอ่ะโอ้ยอ่ะอ่ะ I listen I listen I listen um all day อ all day Yeah That's good, v e r y good. Pretty cute. What? I don't know. I say pretty cute. I don't know. ไม่มีตังค์ค่ะ I don't know I เอ่อเออเอออื I I I don't have money. I want to money. I I, I don't have money too. Whoa! <c oughs> oh! โอ้โ oh. we are so broke man โอเคโอเค I'm fine <Right. S 1> thank you and you I'm good I'm good ขอกครับไป go to to ูตูแลนด์ทูแลนด์แลนมากชิบหายเนี่ยไทยก็พูดไม่ชัดติเลยกูภาษาอังกฤษกูไม่รอดเลยไอายชิบหายคนดูยังเยอะ งานแล้วโอ้แตงกีลแอนเอาไอดอนค่าบ้าน้ำบมีไม่ใช่บมีบ้าน้ำบะมีโอ้ไอดอนไอดอนค่า I don't don have any car do you? Oh เดี๋ยวโอ้ ยู่อยู่อยูอมยู่เอ่อไปทรงได้ไหมครับทีแรก only one person เย a h two round อืมรับเฟนมี what what อืม ทูทูลาวเอิมยูคัมแบ็กรับเพื่อนผมอินโฮสพิทอลโอเคโอเคโอเค thank you I will pick up truck up for you คุย oh I can give you a car without the key and you <Whoa. S 3> go pick him up whoa I I want I want I want <But S 1> car is t is t not a good car huh อีหยังก็บ้าหูมันแปลว่าอีหยังวะโอ้โอ oh ้โอ้เลนโบกี่นี่ no it's not But at least at least you can traveling here yeah. oh. oh thank you thank you m5 เ <Yeah. S 1> อ่อเอ้ยกูทูรับเพื่อนก่อนนะครับ thank you ภาษาไทยพูดยังไม่ค่อยชัดเลยเฮียจะให้พูดภาษาฝรั่งซาละกพูด่ะได้นะแต่ฟังไม่รู้เรื่องโอ้แอมเพิ่งลุกจากเตียงนะอยู่โอเคอยู่ชนทำไมอ่ะอยู่โอเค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  Let's go ปั๊มปั๊มโอ้ Let's go to อืม Land Land General No No Go to ทุก l a n เอ e ย Hello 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 What is your name อ้าว w h o Whoa! My name is, um... It's okay,